กล้วยปลาเนี่ยมันหอมเลยแต่ว่าเม็ดมัน เม็ดมันลายซื่อ หอมหวานแต่ว่าเม็ดมันโคตรลายเลย สบายดี สบายดีตอนเช้า มื้อนี้ ทีมงานเฮาสองคนพากัน ลงไปหากินอยู่ลุ่มพู้นแหละ แถวบ่อนเฮาใส่กลับเมื่อวานนี้เพราะแถวหั้นกระหอกมันหาง่ายนะ <laughs> ตื่นมาแต่เช้าๆนะก็ได้ยินเสียงกระหอกแค่นี้นะ เสียงกระหอกน่าสิแม่นมากินหมากไม้ที่อั่นบ่โดมขึ้นไปเก็บเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็เสียงนก ฟังนี่ เสียงกระหอกประมาณสองโตว นี่บ่โดมยังนอนอยู่แต่ว่าทีมงานเราพากันลงหมดแล้ว อากาศเย็นในยามมื้อเช้าเพราะว่ามีน้ำหมอกตกค้างตามใบไม้นี่ บังนี่ข้าวหลาม บังนั่นข้าวหลาม บังนี่ต้มน้ำ เสียงกระหอกเขานี่นะโอ้จักเท่าใดโต แต่ว่าทีมงานเฮาลงไปหากินอยู่ลุ่ม ลงไปหากินแถวๆทางเขาขึ้นมาเมื่อวานนี้แถวนั้นนะ เพราะว่าแถวนั้นเพิ่นว่ามันง่ายมันบ่หกแถวนี้มันหก และบัดนี้ในเมื่อที่ว่าเฮาลามข้าวสุกเรียบร้อยต้มน้ำสุกเรียบร้อยแล้วก็สิลงไปลุ่มพู้นแหละ ลงไปยามกลับแล้วก็หากินข้าวอยู่ลุ่ม มื้อนี้บ่ได้กินข้าวอยู่เทิงได้มื้อนี้ เพราะเพิ่นเอาเครื่องเอาของไปเบิดแล้ว ยังแต่เครื่องบ่ Hieng กับบ่โดมนั่นนี่บ่ทันได้กู้บ่ทันได้เก็บ น้ำหมอกได้พี่น้องบัดสวยๆนี่ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะเบิ่งน้ำหมอกทางหลังนี่ ทางหลังแล้วก็ทางหน้าพุ่นน้ำหมอกโอ้ ตกแฮงอีหลี บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือสิแดดนี่ มืดเบิดเลยทางไหนก็ได้ <coughs> หม้องใดนี่อั่นกระหอกมันกินมังลำไยนี่ นี่ลำไยป่านี่ ดกคือกัน ตั้งแต่เกิดมานี่หาก็เห็นครั้งแรกในชีวิตแหละที่ว่าอยู่ป่ามีหมากลำไยคือกันนี่นะใบคือกันลำต้นคือกันหมากคือกันทุกอย่างคือกันเบิด ที่แรกเมื่อวานนี้หาก็เห็นกกเดียวนะคิดว่าแม่นเขาเจ้าทิ่มแกนมันไว้เม็ดมันไว้ ที่แท้น่ะมันเป็นหมากลำไยป่ามาสังเกตเบิ่งมันหลายต้นเด้ แล้วก็ไปหม้องอื่นก็เห็นคือกันแต่ว่าบ่เคยบ่เคยเห็นมีหมากแบบนี้นะ แต่ว่านี่คือหมากดกเลยนี่ พุ่นตั้งแต่พุ่น แล้วก็ทางเทิงพู้นทางเทิงนะบ่เดือนว่าหลายต้นคือกัน สรุปแล้วอยู่ป่านี่ก็มีต้นไม้หลายชนิดคือกัน มีแต่แนวกินเนี่ยนะ มื้อเช้ากันนี่ก็ได้ยินเสียงกระหอกแต่เช้า มันกัดมันกินท่านี้สะเบิดเลย คือกันลำกับลำไย ตอนนี้มันเน่าเบิดแล้ว มีแต่แนวกินไปได้ท่านี้ โอ้ นี่ ตอนนี้ยังทาเข้าอยู่กระบังหนึ่งนะ ผ่าเรียบร้อยยังอีก บังสุดท้ายให้มันเย็นก่อน ผ่าบังนี้แล้วแล้วก็ลงไปย้ำกลับเลย ส่วนหากินส่วนกินข้าวแม่นบ่ฮู้ว่าสิกินอยู่ไส คิดยากอยู่คันไปกินอยู่เซผัดมันอยากเข้าตอนนี้มันก็เจ็ดโมงปลายแปดโมงปลายแล้วนี่ คันอยากกินอยู่แถวกลางดงผัดมันหาน้ำยากอะนะ นี่แหละสาเหตุที่ว่าเรามาลามเข้าไว้มาแต่พี่เลย ส่วนมากไม้อยู่เทิงแม่นบ่ได้อยากไปเอาแล้วมันชม กุกหนึ่งนะมันหวานมักไม้แบบจะคล้ายมักมีปลาจากมักหยังเขาเอิ้นนะ และส่วนกุกที่สองแม่น กุกมัก กุกมักลิ้นจีนี่ลิ้นจีปลา แต่มันชมคันกินชมได้อยู่ ตอนนี้ พาเข้าใส่กระติบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิพากันลงไปย่ำกลับ ทีมงานเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปฮอดก่อนหรือยัง เพราะว่าทีมงานเขาเจ้าแปลงไปหากินแต่เช้า มีแต่เสียงนกนี่นะ ลังแรกผ่านไปบ่ถืก แต่ก็เห็นหนูหอยหนูน้อยอยู่เด้อ ลังที่หนึ่งผ่านไปมาลุ้นลังที่สอง ทั้งเบิดมีอยู่สิบเอ็ดลัง สองลังนะเพ นี่เลยกลับเลย นี่ป้องนี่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 อุ้ย อ๋อมีแต่มดให้กิน
Semua ni kan nang.
ลังตัวนี้บ่บ่โดมใส่ ดิตัวที่สอง กับบ่โดมใส่สองลังสองตัวตัวน้อย ยำกับเบิดหาหกลังยังบ่ถึก ถือตัวน้อย วันเสาร์นี่น้ำหมอกเต็มเบิดทีนี้เฮาจนบ่สามารถแนมได้นะ แต่ว่าเฮาว่าสิเก็บภาพมา ถ่ายแต่เช้าๆแต่ว่า ข้าวบ่ทันสุก ก็เลยว่านึ่งข้าวก่อน ตอนนี้แดดเด้ แดดแห้งแล้วมื้อนี้ ยามกลับต่อไป นี่โดนอีกแล้วนี่ กับคอมโบโดมถึกสามโตแล้วมีตัวน้อย ไปบัดนี้ กลับเสียลังหนึ่ง จาก หัวหน้าโดมใส่ปะใช่ <laughs> กลับเสียแล้วลังหนึ่ง จากเป็นเพิ่นเรือเฮาเฮ็ดเสีย ตอนนี้ก็สิลงไปกินข้าวอยู่ดุมพุ่นแหละ บ่แม่นทีมงานไปท่าเฮาก่อนแล้วบ่จัก ยามกลับได้แต่หนูสามตัวโตหนูน้อยนะ อันนี้นะ บ่ฮู้ว่าเป็นหมูป่าหรืออิหยังเฮ็ด ตกใส่ท่านี้ จักเห็นจักก็หอกกินนะปอกกินปอกกินสะบ่เลยนี่ มากล้วยปลาสุก โอ้บ่ดมเอา หมากมัน แมนแมนอันน่ะปีมันอยากได้อยู่ปีมันคือคันเอามันยาก มากินตำกินก็แซ่บ อยู่ป่ามีบอนป่านี่ตัวนี้ใบใหญ่ บอนป่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่ากินได้บอนป่าเผือกป่าแล้วก็มีพวกกล้วยป่า กล้วยป่านี่มันหอมเลยแต่ว่าเม็ดมัน เม็ดมันลายซื่อ หอมหวานแต่ว่าเม็ดมันโคตรลายเลย อืม หอมหวานละมุนอะไรเสียดายเม็ดมันหลายคันบอกมันหวานช่ำกับห้วยหยังเขาเอิ้นห้วยน้อยๆเออกล้วยน้อยๆกล้วยอยู่บ้านเฮานะโตกล้วยน้อยๆนะคือกันเลยหอมนะหอมหวานคือกันแต่ว่าตัวนี้เม็ดมันหลายผู้บ่โดมเป็นลิงแล้วบัดนี้กินกล้วยทางลงของเฮาก็ยังยากลำบากอยู่ตอนนี้ลงจากหน้าผาได้แล้วแล้วก็ย่างลุยต่อได้มักต้นไม้นี่เบิ่งนี่นะโอ้แต่ละต้นนี่บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ต้นไม้น้อยใหญ่สลับสับเปลี่ยนงามงามงามแล้วก็เย็นแต่ว่าช่วงนี้คือแบบย่านพวกต่อพวกแตนอะไรกับพวกสัตว์มีพิษหลายๆอย่างนะมันหลายอะลีแล้วกับพวกยุงพวกนี้แต่ที่มักออกป่าก็คือแบบลงไหลไปนำธรรมศาสตร์นี่ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหลายอย่างยามนี้จะมีพวกจักจั่นนำนี่ก็เป็นเงินมหาศาลนะกระโปดไม้แบบนี้เป็นกระโปดกระเป๋าแบบนี้ถ้าเอาไปขายได้นี่ก็มูลค่าหลายแสนนี่พวกไม้เปื่อยยังสุดท้ายลงจากจากนี้มันก็ง่ายแล้วมันหยุดจากนี้ไปแล้วก็เริ่มง่ายขึ้นมันไปย่างทะลุเส้นทางใหญ่เส้นทางขึ้นมาวันนี้แถวกกลำไยนั่นฮอดช่วงฤดูฝนแท้ๆจังหน่อยนี่มันจะมีน้ำคำเท่านี้น้ำคำเขาก็นอนแถวนั้นได้แล้วนะแถวนี้มันจะมีสัญญาณหมดเลยนี่บ่ลินโทรศัพท์หรือยังได้แล้วก็บ่นอนทำเลเหมาะภาคนั้นก็มีห้วยและภาคนี้ก็มีห้วยมาปีกายนี่กับบ่เดือนบ่ดางเท่านั้นได้ก็หอกได้เฮ็ดปวก ทะลุทางใหญ่แล้ววันนี้ เปลี่ยนกันถือ ธงสีแดงนะ เพราะธงสีแดงนะมันมีพวก อัน อุปกรณ์ จุดนัดกันนี่คืออยู่ห้วยนี่แหละ ว่าจะมากินข้าวเช้าอยู่พี่ เพิ่นมาฮอดก่อนแล้ว มาฮอดก่อนแล้ว มีน้ำอยู่บ่ บ่มีน้ำห้วยใดก็บ่มีน้ำ อยากเข้าแล้วจุนี่อยากเข้าแล้วนี่อือ อยากเข้าบ่ลูก ถ้ามิดว่าสิกินข้าวอยู่พี่แต่ว่ามันบ่มีน้ำมัน จำเป็นต้องไปกินอยู่ซีอดเอาบัด ยังอีกประมาณ ครึ่งกิโลหรือกิโลนึงประมาณนี้แหละไล่ยาวๆไว้กิโลนึง แล้วก็ กินข้าวอยู่ซีเพราะน้ำสะดวกสบายอยู่พุ่น เท่านี้มันบ่มีน้ำ น้ำมันเปื้อนนี่ จักสิล้างมือจะได้จักสิเฮ็ดอยู่ครัวกินจะได้ มากอันนี้ก็พอแล้วได้ก็หอกกินนี่ นี่ พี่น้องว่ามันมากยังนี่นะ โอ
มีน้ำนอนไข่นะ
้ คันตามภาษาแถวบ้านแปลก็คือมากตาปลานี่นะเขาจะเอิ้นว่า ปลาไหลมัดอากาปลาไหลแปลว่ามาก มัดอากาแปลว่าตาปลา สะเบิดเลยเท่านี้ มันมีลายกกเด้ ตอนนี้มาฮอดเซแล้ว เมื่อยแน่
เมื่อยได้เฮาไป
สิบโมงปลาย ทางอยากเข้าทางยางมาเมื่อย เด้ จะได้กินข้าวแล้วแล้วพากันอาบน้ำ
เมื่อย
บ่เลาะได้ยังแน่เช้านี้
ฮู้เมื่อยเมื่อยได้แตะนก
ลงยัง
นกเข้า
ได้ตัวเดียวนะ
อืม
เออ ประมาณมันนี่ พากันมาคั่วหนูคั่วนกปิ้งนกปิ้งหนูนั่นนี่แหละแคมน้ำ สิพากันอาบน้ำเมื่อ อันนั้นก็ภาคนั้นเป็นภาคบ้านเฮาโลดนะมันบ่ได้ไกล แต่ว่าที่เฮาย่างขึ้นน่ะมันไกลผู้ ย่างไปจนวิดนาผา พอภูที่นี่เป็นภูที่ว่าสูงสุดแถวๆหมู่บ้านแถวๆบ้านเฮามีแต่ภูนี้แหละแต่ว่าสูงที่สุดเลย เจ็ดแปดหมู่บ้านสามารถแนมเห็นได้
อืมเอาเอา อนยาเบอร์นาริ
ตอนนี้ เผาเรียบร้อยแล้ว
อลัวอลัวเราไป
นี่แหละหากินมันก็บ่แน่นอนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮาผูกไว้เฮามัดไว้แน่นอนอยู่ อันนี้หากินมื้อใดมื้อบ่ได้แบบนี้แหละนี่นะ หนูตัวหนึงนะให้มาแล้วหนูยังสองโตแล้วก็นกเขาของบ่เลาะ แล้วก็ปีกล้วยแจ่ว มื้อประมาณก็กินแจ่ว
รัด รัดเช่าได้ซ้ำ อันนั้นปีกล้วยนี่ได้
อืมได้แต่ปีกล้วยนี่
ก็หอกบ่ได้
อืม
คือว่าเห็นนั่นขุดอ่นนะหั่นน่ะบ่ได้บ่อ่นนะ
ยอมยอมยอมซองเทือนี่พด ก้อนหินบักลายละลายนี่
อืม นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามือง่ายมันก็ มันก็กินง่ายนะคันมือยากมันก็ มันก็กินของแซ่บ คันมือง่ายแบบนี้มันก็กินของบ่แซ่บแต่ว่าก็อย่ามัน มันก็มีได้มีบ่ได้แหละ มันบ่แน่นอนน่ะนะก็คือว่าแหละคันหากิน
อันที่นางมันดอดานะ
มันบ่แน่นอนบ่ว่าเฮาบ่ได้ผูกไว้เฮาบ่ได้มัดไว้เฮาบ่ได้หาไว้อะนะ
แล้วอังกันตังอังกันเบิร์นเด้อ
ใส่กลับก็บ่ถูก มาพี่น้องกินข้าว กินข้าวข้าวเช้าข้าวเช้านำกันนี่ นี่เล็กเพิงสิออกมื้อนี้นี่ นี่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 เพิง
อันนี้นวลตังมุก
กินข้าวฝนก็มา เมื่อวานนี้มาฮอดเซกับฝนตกมื้อนี้ก็ฮอดเซกับฝนตกนี่ มีแต่ตกกับตก
อืม
ตัวจะได้ก็กินข้าวให้อิ่มก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันเมื่อ
เฮียลอยนะ
หาป่ามันง่ายกว่าแบบนี้ แบบนี้น่ะมันเมื่อยย่างขึ้นย่างลง มันลำบากแน่แต่ว่า มักธรรมชาตินั่น ลงไหลไปตามธรรมชาติ ข้าวหลามนี่เขาสามารถปั่น ได้ ฮอบนี้บ่มานปานใดบ่คือฮอบแล้ว แต่ว่าฮอบหน้านี่บางทีสิแก้โตใหม่ เดี๋ยวนี้กำลังสั่งเบ็ดและกำลังสั่งเหยื่อมาใหม่ ว่าสิเฮ็ดเหยื่อแต่ ยัง ห้าสิบ ห้าสิบอันนั้นอยากเฮ็ดเองแน่อยากซื้อแน่ก็ขอขอบใจทุกคนที่แนะนำวิธีเฮ็ดเหยื่อปลาให้บ่ Hieng บ่ได้เสียเงินซื้อ แต่ก็ เดี๋ยวนี้ยังสั่งก่อน ไว้มื้อหน้าเราจึงค่อยเฮ็ด สั่งสายเบ็ดเพิ่มแล้วก็
สั่ง
สั่งเบ็ดเพิ่มสั่งเหยื่อเหยื่อปลาเพิ่มเพราะว่า
สั่งผู้สาวเนี่ยเด้อ
มื้อหน้าก็สิลงไปทางลุ่มพุ่นแหละลงไปหาปลาอยู่พุ่นแถวนี้ก็ได้คือกันแต่ว่า
ส่งผู้สาวอยู่กับบ่เลาะ
คนมันหลายโพดอะนะ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับวิดีโอนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กำลังใจบ่ Hieng มาตลอดถ้าไปติดตามใน อี พี ต่อไปพี่น้อง บาย